ฮัลโหล สวัสดีสวีดัสทุกคนนะคะ ทริปนี้อยากมาเล่าเรื่องตอนไป มาเลเซีย นี่เลย บินค่อนข้างจะดึกนะคะ ไปถึงนู่นก็เลยดึกดึก ดึกหน่อย เพราะว่าเลยใช้เป็นทริป 2 คืน 2 วันที่นู่นนะคะ ไปกันเต้นถึงแล้วจ้า นี่เพื่อนออกมารับนะคะ นางก็ขับรถมารับ แล้วก็มี welcome drink เบาๆให้ รออยู่ที่บ้านด้วยนะ นี่ที่บ้าน จึ้งจัดไปเลยจ้ะ ไม่เมาไม่เลิก <laughs> นี่บ้านของนาง น่าอยู่ใหญ่ เป็นบ้านรับรองนะคะ นี่ห้องที่เพื่อนจัดไว้ให้ ก็ครบครันเหมือนห้องในโรงแรมเลยค่ะ มีห้องนอนห้องน้ำ มีอ่างจากุซซี่ มีที่อาบน้ำ ครบเรียบร้อย พร้อมนอนจ้า ไปนอนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ ตื่นเช้า ก็เลยต้องออกเดินทางไปเติมน้ำมัน เพื่อนก็เป็นสารถีจะพาไปวัดชินวี เดินทางค่ะ คดเคี้ยวหน่อย โอเค ถึงแล้ววัดชินวี ค่อนข้างจะสูง สูงมากๆเลยแหละ แต่จริงๆมันมีที่สูงกว่านี้อีกนะ ด้านหลังอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นกระเช้าที่ขึ้นไป ด้านบน ด้านหลังจะเป็นแบบเกนติ้งอะค่ะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดเลย ในมาเลเลยก็ว่าได้ แต่เราไม่เหมือนไม่ได้ขึ้น ขึ้นไปแค่กลับรถเฉยๆ แล้วก็กลับลงมา นี่ แต่ที่วัดเนี่ย อากาศดี ร่มเย็น เดินที่วัดก็ โอ้ย หมดไปเยอะแล้วค่ะ หมดเวลาไปเยอะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ถ่ายรูปมาให้ดูเบาๆแล้วกัน ไปทริปนี้ไม่ค่อยได้เก็บวิดีโอนะ จะเก็บเป็นแต่รูปซะส่วนใหญ่ นี่ถ่ายให้ดูความสูง เมฆกำลังจะบังที่โรงแรม 2,000 กว่าห้องโรงแรมอะ แต่มันไม่ได้ใช้ทุกตึกนะ ตอนนี้เริ่มแดดร่มลมตกละ เร็ว กำลังจะกลับ มันเป็นทริปวันเดย์เนาะ ไปกลับละกัน กลับไปบ้าน ระยะเวลาก็ประมาณ ไปกลับ 2 ชั่วโมง ใช่ แต่ทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวเลยแหละ คดเคี้ยว อันนี้บรรยากาศเบาๆ รอบนอกก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็น นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะ แทบจะมีทั้งสิงคโปร์ มีทั้งอะไรเงี้ยมา
Is video.
คนไทยก็มีเยอะ นี่ถึงบ้านแล้ว นี่กลับลงมา ถึงบ้าน นั่งจิบชา เตรียมตัวจะว่ายน้ำไม่ใช่อะไรหรอก ไปว่ายน้ำค่ะ เบาๆ อวบอัดใช้ได้เลย ฉัน ว่ายคนเดียวเด้อ เพื่อนไม่ว่าย เราก็เลยดื่มไวน์เบาๆ แล้วก็ว่ายหนักๆ <laughs> เพราะเดี๋ยวจะต้อง อันนี้เตรียมตัว เตรียมจะดินเนอร์นะจ๊ะ ดินเนอร์เสร็จแล้ว plan ก็คือเดี๋ยวจะออกไป drink ที่ rooftop ในตัวเมืองสักหน่อยใน KL ในข้างๆกับตึกปิโตรนาสน่ะ อันนี้บ้านนาง เป็นบ้านรับรองเนาะ มีอยู่3ชั้น อันนั้นเป็น connect นี่เตรียมตัว สวยจ้า ป้าต้องสวยก่อนละเด้อ เดี๋ยวจะออกไปนั่ง drink เบาๆ ไม่ได้หรอก ไปกัน ทันนั้นถึงแล้ว ตึกปิโตรนาส แชะรูปอันนี้นิดหน่อย มันเป็นจุดเช็คอินอะเนาะ ไปถึงมาเลก็ต้องถ่ายรูปแหละ อันนี้ไปบน rooftop แล้วค่ะ ใช่ ก็ดื่มไป2แก้วอะ แล้วก็กลับแค่ไปดูวิว แต่พอดีวันนั้นนะฝนตก ฝนตกแรงมาก นี่พอมันหยุดมานิดนึง ก็รีบถ่ายวิดีโอมาให้ดูเลย ตึกมีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แต่วันนี้เป็นสีขาว อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเบาๆเนาะ เสร็จแล้วกลับบ้านนอน นี่ตื่นเช้าขึ้นมา ข้าวเช้านะจ๊ะก่อนบิน มัวแต่เอ้อระเหย เกือบตกเครื่องจ้า อันนี้คืออยู่บนเครื่องแล้วแหละ แต่แบบ โอ้โห เช็คอินคือก่อนครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ ต้องเตรียมไว้เลย2ชั่วโมงที่นี่ จบทริปละกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ